ลมพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องการข้ากลัวเหลือเกินกลัวรัก
สวัสดีครับ ผู้เย็นนวลสวนบ้านเก่าและแม่หนูจัดให้ชุมพงศ์นะครับ ก็มีโครงการเกี่ยวกับขอเชิญชวนบริจาคเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังนะครับ สมาคมธนาคารไทยนะครับ แล้วก็ธนาคารของรัฐนะ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารของรัฐก็คือธนาคารกรุงไทยและธกสนะครับ ร่วมกันเกื้อกูลผู้สูงวัยให้สังคมไทยน่าอยู่นะครับ ก็ขอเชิญชวนบริจาคเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย โดยบริจาค โดยผู้บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้หนึ่งเท่า และจะได้รับเหรียญพระคลังเชิดชูเกียรติ คนได้คนให้ได้บุญ คนรับมีสุขร่วมสนับสนุนสังคมที่เกื้อกูลกัน สามารถแจ้งบริจาคได้ที่สาขาธนาคารพาณิชย์นะครับ ไม่ไม่ไม่บริจาคตรงกับพนักงานนะครับ แจ้งที่สาขาธนาคารพาณิชย์นะครับ ผ่านผ่านธนาคารนะครับ ธนาคารของรัฐนะครับ ที่ทำการท้องถิ่นสำนักงานเขต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สามหกสามแปด และ สามหกสี่สาม หรือว่าเว็บ ดอท เอฟ พี โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เกื้อกูลผู้สูงวัยให้สังคมไทยน่าอยู่ คนให้ได้บุญ คนให้ได้บุญ คนรับมีสุขร่วมสนุกสังร่วมสนับสนุนสังคมที่เกื้อกูล ก็ขอย้ำอีกทีว่าสงสัยก็เพิ่มเติม สงสัยข้อมูลก็เพิ่ม สงสัยข้อมูลก็โทรนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สามหกสามแปด และ สามหกสี่สาม
ร้ายจริงร้ายจริงผู้หญิงนะใจ แม้ชายที่เธอบอกมา รักเธอรักเธอคำรักเธอฉันกว่ารู้จัก ดวงใจของฉันก็หักมันหักเพราะใจของ ไม่สุดตันถ้าใจไม่รัก แต่ใจเคยรักกลับมาเกลียดมันน่าชน เอามีดคมคมมาเฉื เหนือกันให้มันยับยน ปัจเจต
สวัสดีครับ วันนี้ผู้ใหญ่นวลสวนบ้านเก่า
ยังดีกว่าทน
และหนูจัดให้ชุมพงศ์
ปวดร้าว
ขออนุญาต นำเสนอ การบริการของธกส.
ดีกว่า
ธธงเพื่อการเกษตร ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร
เพียงร่างพิการยังมีวันยิ้มชื่น
วันนี้ธกส.ร่วมกับธนาคารกรุงไทย
มันยามชี
จับมือให้บริการกดเงินข้าม กดเงินสดข้ามตู้ฟรี ก็มีการฟรีค่าธรรมเนียม สามารถใช้ บัตร กรุงไทย บัตรวีซ่าธกส.จะเป็น บัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตธกส.และธนาคารกรุงไทย กดฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม ถอนเงินเงินสดผ่านยอด เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ธกส.และธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ ลดค่าธรรมเนียมการถอนข้ามเขตรายละ สิบห้า บาท ก็เริ่มระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่วันนี้หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เป็นต้นไป ก็ขอให้ศึกษารายละเอียดเงื่อนไขเพิ่มเติม จากสื่อต่างๆของทั้งสองธนาคารนะครับ ขอบคุณครับ
Minimum payment amount Minimum payment option Credit limit Expiration date Request Bill Pay Going by E S B Over
สวัสดีครับ วันนี้ผู้ใหญ่นวลสวนบ้านเก่า และแม่หนูจัดให้ชุมพงศ์ ก็ขออนุญาตนำ โปรโมชั่นดีๆ จาก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะครับ ก็อันนี้ใครที่ชอบ สถานี บริการน้ำมันนะครับ ปั๊มหรือปั๊มน้ำมันบางจาก ที่ร่วมรายการนะครับ ก็ลดทันที แปด บาท ครับ โดยที่ต้องเป็นสมาชิกบัตรเกษตรสุขใจ เมื่อเติมน้ำมันทุกชนิดครบ แปดร้อย นะไปครบ แปดร้อย บาท ชำระด้วยบัตรเกษตร สุขใจผ่านแอปพลิเคชัน A-Shop ของธกส.นะ ก็ พิเศษ ห้าร้อยแปดสิบห้า บาท น้ำมันเครื่อง ดี สาม Extra Plus ประหยัดหกลิตรในขนาด